สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ก็อยู่กับช่างออฟกับช่างเอ็กเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาทำการ ย้ำต่อสายนะครับเพื่อน สายภายในตัวบ้านนะครับเป็นเบอร์ 25 ทองแดงนะครับ แล้วก็ตัวที่เข้ามานี้เป็นเบอร์ 50 อลูมิเนียมนะครับ สำหรับงานนี้เราจึงได้ใช้ clamp นะครับ clamp PG อลูมิเนียมทองแดงนะครับเพื่อนหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ clamp PG อลูมิเนียมทองแดงนะครับ ด้านทองแดงก็ใส่ฝั่งทองแดงนะครับ ด้านอลูมิเนียมก็ใส่ฝั่งอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ยิงอัดไปแบบนี้นะครับ ยิงอัดเสร็จนะครับเราก็จะพันด้วยเทปพันละลายนะครับ เทปพันละลายชั้นแรกก่อนนะครับ ชั้นต่อไปก็จะเป็นเทป 3M นะครับ พันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความมาตรฐานของงานนะครับเพื่อนๆ นะครับ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับผม